ทุกคน มื้อนี้ก็ไปเก็บหมากไหมมา จักเพิ่นเอิ้นว่าหมากเพิ่นเหรอ แดงสะล้านอยู่เต็มต้นเหลืออีกต้นหนึ่ง นี่นะ รสชาติมันคือ อั่น คือ คือเดียวกับอันหมากเชอรี่ แต่ว่ามันก็แซ่บ กินกับแจ่วก็แซ่บ สุกเบิดแล้วสิเน่าเบิดละ ไม่ได้เวลาไปเก็บ หลายแรง อยู่ อยู่พะแยงหนึ่ง ได้อยู่บ่โลหนึ่ง อยู่อี โอ้ย ยุงก็หลาย อยู่กับล่างอีก ได้ประมาณสองกิโล กินกับแจ่ว แจ่วก็กวยมาละ อยากกินส้มแมง แจ่วเก่าแจ่วหวานนี่ สิกอยใหม่อยู่ ฉุกเฉิน อืม แซ่บหลายเด้อ พอได้กินแทนส้ม มาอัน มาหลอดปีนี้ไม่ทันได้เก็บอยู่ มาหลอด อืม ป้าเอิ้นมาหลอดเกาอีกที เต็มต้นอันเนี้ย ไม่ได้หอดเวลากินเมื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวขอตัวเลือกออกจากอัน <coughs> ออกจากเบอร์มันก่อน เดี๋ยวจังสิมากินสู้เบิ่ง